คาถาเลิกหวยครั้งที่ สองร้อยยี่สิบแปด จากกับผมนาย camin channel ประจำวันศุกร์ที่ เก้า ตุลาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสาม นี้นะครับ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ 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 นะโมพุทธายะ พระพุทธไตรรัตนญาณ มณีนพรัตน์ ศรีสหัสสสุธัมมา พุทโธธัมโมสังโฆ ยะถาพุทโมนะ พุทธบูชาธรรมบูชาสังฆบูชา อคีทานังวรังคันทัง สีวลีจมหาเถรัง อหังวันทามิทูระโต อหังวันทามิทาตุโย อหังวันทามิสัพพโส พุทธธัมมสังฆปูเชมิ สัพเพพุทธา สัพเพธัมมา สัพเพสังฆา ภารปัตตา ปัจเจกานันจะยังพรัง อรหันตานันจะเตเชนะ รักขังพันธามิสัพพโส พุทธังอธิฐามิ ธัมมังอธิฐามิ สังฆังอธิฐามิ ข้าพเจ้านาย camin channel ขอตั้งสัจจะอธิษฐานบารมี เพื่อทำหน้าที่เป็นพระบรมมหาโพธิสัตว์ พระศรีอริยเมตไตร ข้าพเจ้าพร้อมที่จะทำหน้าที่เป็นพระบรมมหาโพธิสัตว์ พระศรีอริยเมตไตรในชาติปัจจุบันนี้ ขอให้ข้าพเจ้าทำให้ประสบผลสำเร็จในชาติปัจจุบันนี้ด้วยเถิดพระเจ้าค่ะ